สวัสดีครับ ต่อไปสิเป็นในคลิปพิเศษในเดือนมีนาคม 2564 เด้อครับ คลิปนี้สิเป็นการพยากรณ์ ที่ว่าดาวพฤหัสย้ายนี่ ราศีใดสิดวงดีที่สุดเด้อครับ ก่อนที่เราสิไปฟังการพยากรณ์อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อครับ ดาวพฤหัสย้ายในวันที่ 29 มีนาคมนี้คือวันจันทร์ เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าราศีใดสิดวงดี เดี๋ยวเรามาเบิ่งราศีที่ดวงดีอันดับ 4ก่อนเด้อครับ ราศีที่ดวงดีอันดับ 4คือราศีตุลคือคนที่เกิดวันที่ 18 ตุลาถึงวันที่ 16 พฤศจิกา ในรอบปีที่ผ่านมา ราศีตุลนี่สิมีรายจ่ายเยอะ มีรายจ่ายแบบสุดยอดเลย จ่ายนั่นจ่ายนี่ซักหน้าบ่ถึงหลัง คือหมุนเงินนี่ จนขี้คร้านหมุนน่ะจนแบบว่า เมื่อย จนขี้คร้านหมุนแต่ว่าหลังจากวันที่ 29 มีนาคมเป็นต้นไปนี่สิโชคดีเรื่องการเงินเด้อ ที่ได้รับเงินแบบว่าเงินชดเชยหรือว่าเงินกู้หรือว่าเงินปันผลอิหยังต่างๆออกมาน่ะสิเป็นราศีที่มี ความโชคดีเป็นอันดับ 4จังใดก็ขอดีใจกับคนเกิดราศีตุลนำเด้อครับ ต่อไปสิเป็นราศีที่โชคดีอันดับ 3ราศีที่โชคดีอันดับ 3ก็คือคนเกิดราศีพฤษภ คือคนเกิดวันที่ 15 พฤษภาคมถึงวันที่ 14 มิถุนายน ราศีพฤษภเนี่ยที่โชคดีใน เรื่องโชคลาภวาสนา อาจสิถูกหวยถูกลอตเตอรี่ก็ได้ ในรอบปีที่ผ่านมาหรือปีที่ผ่านๆมานี่อาจจะมีปัญหาชีวิตบ่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ บ่ว่าจะเป็นการ มีปัญหาเรื่องสุขภาพการผ่าตัดการเจ็บไข้ได้ป่วยอหย่างต่างๆ แต่ว่าหลังวันที่ 29 มีนาคมเป็นต้นไปนี่สิมีโชคดี เรื่องโชคลาภวาสนา อาจจะมีลาภลอยถูกหวยถูกลอตเตอรี่ก็ได้จังใดก็ ซื้อติดไม้ติดมือนำแน่เด้อครับลอตเตอรี่นี่จักคู่สองคู่หยังก็ว่าไปหาได้12 ล้าน จังใดก็ดีใจกับคนเกิดราศีพฤษภเด้อครับ ต่อไปสิเป็นราศีที่โชคดีอันดับ 2 ราศีที่โชคดีอันดับ 2 ก็คือ ราศีมังกร คือคนที่เกิดวันที่ 15 มกราถึงวันที่ 12 กุมภา ราศีมังกรในรอบปีที่ผ่านมานี่ โอ้ เจ้าเมื่อยหลาย เมื่อยหลาย มีปัญหาในชีวิตหลาย เมื่อยทั้งการงานการเงินอิหยังต่างๆเนี่ย ถือว่าเป็นคนที่เมื่อยพอสมควร เมื่อยหนัก แต่ว่าหลังวันที่ 29 มีนาเป็นต้นไปเนี่ย ดวงเจ้าสิดีขึ้น ชีวิตสิมีความมั่นคง สิมีโชคลาภวาสนา สิมีการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สิมีเงินเก็บเงินออมเด้อครับ สำหรับราศีมังกรนี่ หลังวันที่ 29 มีนาเป็นต้นไป จั่งใดก็ดีใจนำเด้อครับ ต่อไปสิเป็นลำดับสุดท้าย คือลำดับที่ 1 ที่โชคดีที่สุด หลังดาวพฤหัสย้ายในวันที่ 29 มีนาคม ราศีที่โชคดีที่สุดก็คือ ราศีกุมภ์ คือคนที่เกิดวันที่ 13 กุมภาถึงวันที่ 14 มีนา ถือว่าเป็นราศีที่โชคดีสุดๆ ใน 12 ราศี สิได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ สิได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ การงานการเงินก็ดีหมด ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยบ่เชื่อถือ ที่เคยเหมือนเหินห่างอิหยังว่าไป ญาติพี่น้องที่บ่เชื่อถืออิหยังต่างๆ ที่ผ่านมา เพราะว่าที่ผ่านมาเจ้าประสบความล้มเหลวในการทำงาน ในการทำธุรกิจ เลยเฮ็ดให้ความน่าเชื่อถือของคนเกิดราศีกุมภ์นะ ลดน้อยลง แต่ว่าในปีนี้คือหลังจากวันที่ 29 มีนาคม 2564 เป็นต้นไป เจ้าสิกอบกู้ธุรกิจ กอบกู้การงานการเงินคืนมาได้ ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น ทำให้คนนับหน้าถือตามากกว่าเก่า ทำให้คนนับถือเจ้า เจ้าสิได้คืนทั้งเกียรติยศ ทั้งชื่อเสียง และเงินทอง มีความมั่งคั่งมั่นคง จั่งใดก็ขอดีใจกับคนที่เกิดราศีกุมภ์นำเด้อครับ